ฮะ
พี่ครับ พี่มาทำอะไรในป่าแบบนี้ สมิงมันจะมาแล้ว ขึ้นห้างเร็วครับ
อะไรหนู นกเสียงนกแตกตื่นครับ ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า ไอ้หนูขึ้นไปบนห้างเลย จับดีๆนะเขาทำอะไรวะ
พี่ ตอนนี้มันยังไม่ไปไหนหรอก พี่ต้องระวัง ถ้ามึงเป็นสมิงมึงก็ขึ้นมา
โหเด็กยังเลี่ยงขึ้นมา สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมเดินทางมาคนเดียวนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับเดินทางเข้าไปยังที่ห้างกลางป่านะครับนะห้างที่นี่เนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่า อาถรรพ์ความอาถรรพ์ความอันตรายมีมากมายนะครับ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่หลายๆคนนะครับไม่เคยพบเคยเจออย่างแน่นอนนะครับในห้างนี้นะครับ ผม อยากพาทุกคนนะครับมาตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับมาดูความอันตรายนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ทำตามนะครับเพราะว่าผมมาที่นี่ผมเอาตัวรอดได้นะครับนะ ผมมาจนผมชินแล้วนะครับรู้วิธีเอาตัวรอดหมดทุกอย่างแล้วนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ โดยตอนนี้ฟ้าครึ้มมากๆเลยนะครับทั้งๆที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งบ่าย 3 โมงเองนะครับผมเดินทางมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับตั้งแต่9 โมงนะครับถึงระยะทางก็บ่าย 3นะครับต้องบอกว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ ดังนั้นทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปกันต่อเลยนะครับอีกสักพักหนึ่งคงจะถึงแล้วนะเดี๋ยวเราลุยกันครับทุกคน ต้นนี้เป็นต้นหนามนะครับทุกคน นี่เป็นต้นอะไรนะครับ นี่ทุกคนพอรู้ไหม ไม่เคยเห็นเลยนะครับต้นแบบนี้ในป่าแบบนี้ จริงๆไม่เคยเห็นเลยนะครับ โอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่รู้เรื่องสมุนไพรนะครับ สมุนไพรเยอะมากๆนะครับตรงนี้ เห็นไหมมีคนมาตรงมาตัดไม้อะไรกันอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่นี่แหละนะครับมาหาสมุนไพรนะครับ นี่ทุกคนบ่าย 3ป่า คลึ้มจริงๆนะครับ ตอนแรกตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับเห็นฟ้าสว่าง สดใสเลยนะครับแล้วมาถึงที่นี่เหมือนป่าเนี่ยปิดไปเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกถึงความอันตรายของป่าที่นี่เลยนะ เดี๋ยวนะทุกคน คลึ้มมากคลึ้มมาก ป่าที่นี่เนี่ยถ้าไม่มีห้างผมไม่กล้ามานะบอกตามตรงเลยนะครับขอพูดตามตรงเลยนะครับ ผมไม่กล้ามานะ แต่โชคดีที่ว่ามีคนเนี่ยที่เคยมาป่าที่นี่นะครับ เขาทำห้างเอาไว้นะครับเหมือนคนที่นี่เขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอันตรายของป่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไง นะทุกคน ว้าว เหมือนผมได้ยินเสียงคนนะ บริเวณนี้ มันได้ยินเสียงคนจริงๆนะ โหดูสภาพป่าทุกคน เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงคนแก่จริงๆนะ ลองฟังกันดู เสียงอย่างชัดเลยอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ใครเดินมาวะ ใครอะ ออกมาดิ ไม่น่ามี เมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินตามนะครับ เฮ้ยใครวะ ใครวะ เดินตาม เฮ้ย เฮ้ยใครวะ ข้างหน้านั้นก็มีคนนับทุกคน เดี๋ยวใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น ประเด็นอยู่ใต้ห้างด้วยนะครับ ใครอยู่ตรงนั้น ถามมาได้ยินไหม อาวุธข้างกายต้องรีบแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่งั้น ผมไม่รอดแน่นะครับ มีดที่ผมถือนะครับเป็นมีดอาคมนะมีดเนี่ยมา ผ่านจาก มืออาจารย์ดีๆมาเลยนะครับนะ ลงอาคมให้ผมนะครับ ใครวะ ถามอ่ะได้ยินไหม ใครอยู่ตรงนั้น ใครอะ เอ้า เด็กนี่ว่า ไอ้หนู มาทำอะไร หนูมาทำอะไร ฮะ
พี่ครับพี่มาทำอะไรในป่าแบบนี้สมิงมันจะมาแล้วขึ้นห้างเร็วครับ
แล้วหนูมาทำอะไรที่นี่ หนูมาหาสมุนไพรเหรอ
ครับ
หนูมาคนเดียวอะ ตัวหนูแค่นี้หนูมาคนเดียวเหรอ แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรนะรีบขึ้นห้าง
ครับ
ทำไมอะ หนูขึ้นไปก่อนเลยหนูถอดกระเป๋าไว้เดี๋ยวพี่ขอดูข้างในก่อน หนูมาหาสมุนไพรให้ใคร
ให้พ่อครับ
ให้พ่อ
ครับ
ไปหนูขึ้นได้ไหม หนูขึ้นไปบนห้างเลยอันตรายเร็วๆ ถอดไว้ถอดไว้ถอดไว้เดี๋ยวพี่ดูเอง ถอดเอาไว้เลยสมุนไพรไม่สำคัญ แล้วหนูรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีสมิง พ่อหนูบอกหรือว่าไง
พ่อบอกครับ
ไปขึ้นไปเลยหนู หนูขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ครับ
โอ้โห ตกใจหมดนะครับ เดี๋ยวเด็กน้อยมาคนเดียวนะครับ พกอะไรมาไม่รู้ด้วยนะเนี่ย ไอ้นี่มัน พญาร้อยรูหรือเปล่า เดี๋ยว เถาเอ็นอ่อนหรือเปล่า เดี๋ยวนะของสมุนไพรที่ ของดีเลยนะเนี่ย น้องเขาหามาได้ไงวะ ไม่ใช่จะหากันง่ายๆเนี่ย มัดเอาไว้เรียบร้อยเลย ดูดิ มาคนเดียวเลย ไอ้หนูมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวแขวนสมุนไพรเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ สำคัญนะครับ อุ้ยเดี๋ยวกระเป๋าหลุดแล้ว กระเป๋าก็ยังเก่าเลยนะครับ ไปเลยหนู นกเสียงนกแตกตื่นนะครับ ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า ไอ้หนูขึ้นไปบนห้างเลยจับดีๆนะ จับให้ดีนะอันตราย หนูมาได้ไงเนี่ย โหทุกคนน้องเจอผมเมื่อกี้นะครับรีบเตือนผมเรื่องสมิงเลยนะ โอ้โหมาได้ไงเนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับ ค่อยๆปีนค่อยๆปีน ระวัง ไอ้หนูเอ้ยมาคนเดียวได้ไง พ่อแม่ปล่อยได้ไงเนี่ย โหแล้วปีนได้ด้วยนะเนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับ ค่อยๆค่อยๆหนู เมื่อกี้หนูบอกพี่ว่าอะไรนะ
นี่มันจะมาแล้วครับ
สมิงมันจะมาแล้ว
ครับ
แล้วหนูมาคนเดียวเนี่ยนะ หนูไม่กลัวเหรอ เดี๋ยวนะน้องเขาปีนห้างได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วนะครับ ผมต้องปีนไปตามน้องเขาแล้วนะ อุ้ย ตรงนี้มีลูกประคำด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อน ลูกประคำคุ้นๆ โอ้ทุกคนเหมือนมีคนมาวางเอาไว้นะครับเพื่อกันพวกสมิงอะไรพวกนี้ด้วยนะเจอกันไหม หนูรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวแขวนไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ขึ้นไปแล้วแป๊บหนึ่งนะ รอพี่ก่อน ตกใจหมดพี่ก็ว่าเสียงใคร เสียงหนูเหรอ ทุกคนนี่ฮะสายสิญจน์นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยนะครับ กันพวกสมิงนะครับขึ้นมาตามนะทุกคน ผมคิดไว้แล้วตรงนี้มันอาถรรพ์จริงๆนะไม่ใช่แค่ผมนะครับที่ต้องระวังนะครับใครที่มาที่นี่ต้องระวังกันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า อันตรายจริงๆนะ เดี๋ยว โอ้ ไอ้หนูเอ้ยผิวพรรณดีมากเลย มาคนเดียวเนี่ยนะ พ่อแม่หนูอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนหนูชี้ดิ พ่อแม่หนูอยู่ไหนหนูลองชี้ดิ บ้านพ่อแม่หนูอยู่ไหน โอ้ทุกคนดู นี่ฮะนี่เป็นบริเวณโดยรอบของป่าแห่งนี้นะครับ เอาใครวะ ดูทุกคนน้องห้อยอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็นพระนะครับ โอ้ทุกคน บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้สัตว์ป่ายังแตกตื่นเลยนะครับในป่าแห่งนี้นะลองฟังกันดีๆนะครับเสียงป่าเนี่ย ลั่นเลยนะครับเต็มไปด้วยเสียงของสัตว์ป่านะครับ มึงใครวะ มาทำอะไรที่นี่
ว่ามึงใหญ่น่าดูเลยนะ
อะไรนะ
จริงจริง
มึงมาทำอะไรที่นี่ กูถาม มา
หามึงไง
มึงมาหากูทำไม
หน้าตามึงดี ผิวพรรณมึงดีอย่างงี้ จะอร่อยน่าดูจริงๆ
เนื้อกูไม่อร่อยหรอกมึงไปไกลเลย ไปไกลไปไหนได้ก็ไปเลย กูมาเที่ยวป่าของกูเนี่ยมึงอะชอบมาขัดขวางกู เสียงใครตะโกนวะ อยู่ใครอยู่มัน นะ อยู่ใครอยู่มัน ต่างคนต่างอยู่
วันนี้กูจะปล่อยมึงไปก่อน วันหน้า มึงได้เจอดีกับกูแน่
มึงไม่ต้องมาปล่อยอะไรกูทั้งนั้นอ่ะกูมาดีของกู
ยังไม่พร้อม เฮ้ยกู ทางสะดวกของกูก่อน มึงจะได้เจอดีกับกูแน่ ต้องไปก่อนแล้วนะโชคดีไอ้หนุ่มหน้าตาดี
เฮ้ย บอกได้เลยมึงก็ไม่ได้กินกูง่ายๆหรอก ถ้ามึงจะมาก็มากูรอมึงอยู่บนห้าง ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว กูมานี่กูก็พร้อมที่จะบวกจะแลกอยู่แล้ว
หนีไปไหนวะ ของใครวะเนี่ย
น้องเขาทำอะไรวะ
พี่ ตอนนี้มันยังไม่ไปไหนหรอก พี่ต้องระวัง
หรอ เฮ้ย
ไอ้นม พวกเอ็งมาทำอะไรกันวะที่นี่
อ้าวมึงอย่า
อะไร ตามมัน ตามเสียงมันมาอยู่เมื่อกี้
เสียงใคร
ถ้าแม่งไม่เกี่ยมันหนีไปอยู่เนี่ย
แล้วน้ามาทำอะไรที่เนี่ย
เฮ้ย ตามล่าสมิงไง
จริงดิ
พวกจ้างให้ข้ามาตามล่ามัน เฮ้ย มันบาดเจ็บอยู่ตามมันไม่ทันเลยเนี่ยหนีไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย
อย่ามามั่วดีกว่า
เฮ้ยพูดจริงๆ พวกจ้างข้าให้มาจัดการไอ้ผีปอบบ้านี่มันออกอาละวาดไง
ผีปอบหรือสมิง
มันมีอยู่สองกลุ่ม เป็นพวกของจำเพศไง
แล้วน้ามาคนเดียวเหรอ
เออดีว่า พวกมันออกอาละวาดน่าดูเลย
น้าไม่กลัวเหรอ
ในฝั่งของ ชายแดนพม่าเนี่ย
แล้วน้าไม่กลัวเหรอ
เป็นหมอผีจะกลัวเลยวะ
จะทำอะไรบางอย่างครับ
เฮ้ย เข้าป่านี่ โซนแห่งเนี่ย เป็นผีปอบ และสมิงออกอาละวาดเยอะมาก เอ็งไม่กลัวอะไรเลยเหรอ ฮะ
ผมก็กลัวแต่ว่าผมก็เตรียมใจมาแล้วที่เนี่ย
ยังใจเลย ไอ้สองตัวเนี่ย
ดูทุกคนหน้าคล้ายเจ้า ทินน้อยนะครับที่อยู่กับลุงชัยมากๆเลยนะครับ ใบหน้าคล้ายมากจริงๆครับ
คุยกับใครอยู่วะ ลงมาห่างไม่ได้เหรอ
อ้าวผมจะลงไปทำไมล่ะป่ามืดป่าทึบขนาดนี้ ผมลงไปก็บรรลัยนะสิ
ไม่ต้องกลัว อยู่กับข้าเนี่ย
แล้วน้าไปไรอ่ะไม่ขึ้นมา
เป็นไม่ไหววิ่งเหนื่อย
น้าเห็นอะไรไหมตรงเนี้ยผมแขวนอะไรไว้อ่ะ
เห็นวะ
กล้าเข้ามาใกล้หรือเปล่าเนี่ย
กล้าดิ เป็นไม่ไหว เหนื่อยต่อสู้กับมันเหมือนมาเมื่อกี้เอง
ปีนไม่ไหวปีนแค่นี้ยังปีนไม่ไหว
ไปตามสมิงอยู่เมื่อกี้ ไอ้หนูน้อยนั่นน่ะ เอามาให้ตายเห็นหน่อยแล้ว มันน่าจะรู้จักข้านะ เป็นเพื่อนกับพ่อมึงวะ
เป็นเพื่อนกับเพื่อนพ่อน้องเขาเหรอ
เออ
จริงดิ
จริง
ไอ้สมิง ไอ้สมิงมึงอย่ามาหลอก
เฮ้ย
หลอกอะไรหนู
เด็กยังไม่เชื่อมึงเลย
สมิงกลางวันแสกๆมันไม่มีหรอก เมื่อกี้กูก็ตามอะไรมันอยู่ มันบาดเจ็บ ถ้ามันไม่เจ็บพวกมึงในใจดีกับมันแน่
เด็กยังไม่เชื่อมึงเลยมึงอย่ามาโกหกกันดีกว่า
บอกว่าไม่ได้โกหกก็ไม่ได้โกหก เออ พูดยังไงถึงจะเชื่อว่า ต้องให้กูพูดตอแหลหรือไง
มึงจะพูดอะไรก็เรื่องของมึง
ถ้ามึงเป็นสมิงมึงก็ขึ้นมา
โหเด็กยังเลี้ยงขึ้นมาเลย
อย่าท้ากูเลย
เด็กยังเลี้ยงมึงขึ้นมาเลย
ยังไม่เชื่อใจกูอีก แล้วจะขึ้นให้ดู
ท้าทายมันขึ้นมาเลยหนู
ขึ้นมาเลย
พูดยังไงถึงจะเชื่อวะ
มึงต้องขึ้นมาดิ ไอ้หนู เอายุงเยอะใส่กระเป๋าพี่ไว้ บังหลังเอา หนูใส่กระเป๋าไว้เลยใส่เลยเอามือเข้าไป อ้าวขึ้นมา ขึ้นมาผิดกูฟันหัวมึงนะเว้ย บอกไว้ก่อน อะไรเนี่ย ผิวพรรณเนื้อตัวก็แข็งแรง ทำไมปีนแค่นี้ไม่ได้อ่ะ เด็กท้ามึงขึ้นมาแล้วเนี่ยมึงขึ้นมาดิ ท้ามันเลยหนู
มึงขึ้นมาเลย
เลี้ยงมันมาหนู
มึงขึ้นมาดิ
ลงมาได้แล้ว บอกมึงลงมาได้แล้ว
เรียกอะไรหนู
ไหนมึงบอกมึงขึ้นได้ ฮะ
กูจะนั่งรอพวกมึงอยู่ตรงนี้แหละ บอกมึงไม่ลง กูก็ไม่ไป ยังไง พวกมึงก็ต้องลงกันอยู่แล้ว
กูไม่ลง ถ้าแดดไม่ออกยังไงกูก็ไม่ลง
แดดทำอะไรกูไม่ได้แล้ว วิชาของกูมันไปไกลแล้ว ไม่ว่าจะกลางวัน หรือกลางคืน กูก็ได้
ถ้าแดดออกกูก็ไม่จำเป็นต้องกลัวมึงเหมือนกัน
มาดูกันนะ ว่าใครจะทนได้นานกว่ากัน
กูก็ไม่จำเป็นต้องกลัวมึงเหมือนกันอะถ้ามีแดด
ชอบมึงอะไอ้หนุ่มหน้าตาดี
ไม่ต้องมาชอบกู
ฉลาดดีเหมือนกันนี่ว่ามึงเนี่ย
ไปไหนก็ไปไม่ต้องมาชอบกูกูไม่ต้องการให้มึงมาชอบ
ร่างกายมึงแน่นดี แต่กินมึงก็ไอเด็กสองตัวนี้ ดีนะเกินนะ
มึงถ้ามึงยังไม่ไปอีกมึงเจอดี
เป็นเด็กเป็นเล็ก กล้าพูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะตายเอาไม่รู้ตัวเอานะ ไอเด็กเหี้ย
มึงอะไปพูดจากับเด็กหยาบคาย
กูบอกว่ายังไง มึงก็ไม่เรียก
เฮ้ยมึงก็ขึ้นมาดิ มันก็ไม่ได้สูงนะ
กูก็ทะเลาะอยู่เนี่ย ไอ้มึงอดตายอยู่ในห้างแห่งนี้
เสียงคนลั่นเลยนะทุกคนด้านล่างนั้น
เดี๋ยวรอให้กูเจอชาวบ้านก่อน กู เข้าเสียงมัน และมาดึงออกของมึง ต้องมีใครผ่านมาสักคนอยู่แล้ว
กูก็ไม่รู้อ่ะถ้ามึงกล้าขึ้นมาหัวมึงก็แบะได้เหมือนกัน เสียงใครไม่รู้ทุกคน ลั่นเลยนะฝั่งนู้น
ไง เจ้ามนุษย์ ต้องขึ้นมา ถ้ามันมาถึงเมื่อไหร่ มึง ได้เจอดีแน่ ที่นี่มันที่ของกู
กูรำคาญแล้วไปไหนก็ไป
กูบอกว่ากูไม่ไปไง รอกินมึงอยู่ตรงนี้แหละ
ทุกคนดูนะ เสียงลั่นเลยฝั่งนั้น
โอ้ย สงสัย ไอ้ผีปอบมันคงจะลาตัวละมั้ง
ผีปอบอาละวาดเหรอ
มันเป็นเพื่อนของกู
ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ใช่สมิง ไปไหนก็ไปไปกูรำคาญมึง ขึ้นมาก็ไม่ได้ โอ้ยกระจอกว่ะ
รอไอ้คนผ่านมาก่อน เดี๋ยวมึงได้เจอดีกับกูแน่